มืดฟ้ามัวดินเลยครับ เมฆมืดฟ้ามัวดินเลยเร่งมันไง พอดี ลม ลมมันพัดไปตอนออก ลมพัดไปออกพอดีเลยฟุก มันข้ามแม่น้ำไปต้องเป็นกิโลเลยถึงถึงบ้านคนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ปล่อยควันมันออกสักพัก เดี๋ยวจะค่อยไปปิดเตา ปิดแล้วก็ให้มันเร่งแก๊ส ตอนนี้ให้มัน ควันมันออกไปบ้าง กลายเป็นมืดฟ้ามัวดินครับ เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นที่เป็นไง ว่ามันไปทางบ้านเราไหมหรือว่ามันข้ามแม่น้ำไป โอ้ข้ามแม่น้ำหมดครับ ไม่มีเลย ควันมันข้ามแม่น้ำ สบายมากครับ ควันข้ามแม่น้ำไปเลย นี่ โอ้โห นี่คืออะไรครับเนี่ย ทะเลควันนะ ทะเลหมอก ทะเลหมอกควัน เมฆเหรอ เมฆหมอก นี่แหละครับ ถ้าปล่อยให้มันเป็นปล่องควันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่อ๋อไม่ได้ปล่อยเป็นปล่องควันหรอกแต่ตอนเนี้ยคือเปิด เปิด ไฟฟืนเสร็จ เดินออกมาไปหยิบโทรศัพท์ มันก็มีควันเลยก็หนีออกไปเลย ควันเยอะเดี๋ยวเขาไปปิดประตู โอ้โห เจ้าประคุณลุนช่องเลยเหมือนเมฆเลยเนาะ เหมือนเมฆเลยครับ มันลอยไป ลงแม่น้ำเจ้าพระยา นอกไปไล่แมลงไอ้ที่แปลง ดอกไม้แปลงดอกทานตะวันน่ะ ไล่แมลง ลงแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลย ควันลงแม่น้ำ ไม่ขึ้นสูงนะมันลงต่ำ ควันไฟคืออะไรครับ คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเปล่า เผาถ่านเป็นอย่างนี้นะ แต่อ๋อปิดแล้วมันไม่มีเลยอ่ะมันไม่มีควันแบบนี้เลยอ่ะ ตอนไม่ปิดมันเป็นอย่างนี้เลย คนอื่นเขาเผาถ่านก็อย่างนี้แหละ ก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราปิดแล้วมันจะไม่มีไง ควันมันขึ้น